นับปีนี่บ่เห็น โอ้ย นับปีอีก สวัสดียามค่ำคืนวันนี้ นะ โอ้ไปโดดน้ำมาในอ้วนนี้ กี่ทุ่มกี่ยามแล้วเนี่ย ไปไหนไปด้วยนะเนี่ย ไปไหนไปด้วย อืม ดีครับสวัสดียามค่ำคืนนะก็มาพบปะกันเช่นเคย วันนี้อ้วนก็ตามมาเหมือนเดิม มาดึกหน่อยกว่าจะเสร็จอะไรต่ออะไรเนาะอ้วนเนาะ อืมกว่าจะไปหาที่ผมมาคั่วกว่าจะกินข้าวเสร็จนี่ นะ ก็สวัสดี ตอนนี้ ก็อยู่ระหว่างเขตรอยต่อชายแดนนะ ก็มาเล่าสู่กันฟังทักทายกันยามค่ำคืนเหมือนเดิมไม่ค่อยมีเวลากะว่าจะทำแบบ คลิปแบบนำมาตัดต่ออะไรมันไม่ทันนะครับมันไม่มีเวลาที่จะมาตัด ก็เอาเป็นว่าไลฟ์สด นะพูดคุยกันนะครับ อะไรนะ สวัสดีน้องสิงห์สวัสดีครับผม เพิ่งเสร็จงานครับยังไม่ได้อาบน้ำเลย สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดี เจ้าขาวนอนหน้าบ้านวันนี้เจ้าอ้วนก็เหมือนเดิม เจ้าอ้วนนี่เป็น ติดตามตลอดหรือว่าบังคับก็ไม่รู้ไม่ได้บังคับนะ อืม <laughs> นะก็มาเล่านะครับเรื่องราวสถานการณ์นะเรื่องราวเกี่ยวกับ ชายแดนนะครับเรื่องราวที่เป็นข่าวนะว่ามีทหารเขมรลุกล้ำ เขตดินแดนของเรามันก็เหมือน มันมีอยู่ตลอดนะว่าเขาแบบ ข้ามเข้ามาแบบ พยายามยั่วยุเรานะมันก็มีอยู่เหมือนผมอยู่เป็นประชาชนอยู่ในพื้นที่แบบนี้นะก็ได้รับรู้ข่าวสารอะไรต่างๆอยู่นะ ก็ครั้งที่เขาปะทะกันก็นี่ ไม่ได้ตกใจกลัวอะไรเลยนี่ใช่ไหมวัน นะ นะบางทีเรา เปลี่ยนนายกคนใหม่ก็จริงนะแต่ว่าเรื่องราวสถานการณ์ยิ่งเปลี่ยนใหม่เขายิ่งชอบนะเขมรยิ่งชอบเลย กระเช้าบางที่เนี่ยเหมือนเขาไอ อ่าที่เราตีได้นะนะแม่ทัพกุ้งที่พากำลังพลไปตีได้แต่ทุกวันนี้ เหมือนว่าเขาจะสร้างขึ้นมาใหม่ นะครับ อะไรนะ เสื้อ เสื้อตัวนี้เพิ่งใส่นะเพิ่งใส่วันนี้เอง นะผมเพิ่งใส่ เพิ่งใส่ วันนี้เพราะว่าไม่ได้ใส่มาสี่สามวันสี่วันอยู่นะ ก็ซักนะก็แห้งก็เอามาใส่นะครับ มันมีเสื้อไม่กี่ตัวเองนะที่ผมใส่เพราะว่ามันไม่ค่อย ไอ้มีมากเท่าไหร่แต่ส่วนมากก็อยากจะ ใส่แบบ เป็นแบบชุดบ้านๆดีกว่านะครับบางทีเป็นชุดเสื้อยืด ตราสัญลักษณ์เหมือนที่เคยเป็นทหารมันก็ไม่อยากจะใส่เท่าไหร่ แต่บางคนเขาชอบใส่นะแต่ไม่ใช่กับผมนะครับผมไม่ชอบใส่อันไหนที่เหมือนเราจะคิด นะเหมือนเราจะคิดเหมือนคิดถึงเรื่องราวอดีตนะเราก็ไม่อยากจะไป ไอ้ นะครับสัมผัสนะไม่ใช่ว่าไม่ได้รักนะนะครับไม่ได้รักใน ทุกอย่างที่เราผ่านมานะครับมันก็รักมีความผูกพันอยู่แต่ว่าแค่ไม่อยากนึกถึงแค่นั้นเองนะเมื่อนึกถึงแล้วมันก็คิดถึงใช่ไหมล่ะนะครับ นะ อ่า อ๋ออ้วนเหรอ <laughs> ว่าอ้วนเหรออ้วนใส่เสื้อตัวเดิมเนี่ยอ้วนไม่มีเสื้อใส่ครับ อ้วนมีเสื้อตัวเดิมใส่แล้วอุ่นนะวันนี้ก็ไปผ่าน้ำไปลุยน้ำมาวันนี้หลุดไปกับเจ้าขาว หลุดทั้งสองนะก็เพิ่งกลับมาเหมือน กลัวว่ามีความผิดนะเขาจะชอบแบบ คือตามจริงเนี่ยคือผมเรียกเนี่ยจะมาหานะถ้าเกิดว่าไม่ผิด นะเหมือนผมแบบ เรียกแบบนี้ก็เขาจะไม่ ไม่กล้าไปไหนนะครับแต่ทีนี้วันนี้เรียกยังไงก็ไม่มานะเขามีความผิดนะ นะถ้ามีความผิดจะแบบนี้แหละจะหาที่พึ่งนะเขาจะหาที่พึ่งเป็นส่วนใหญ่ จะอ้วนยิ่งเป็นขาวนี่ไม่ใกล้เลยนะเป็นเจ้าขาวนี่ไม่ใกล้เพราะว่าเจ้าขาวนี่จะขี้กลัวหน่อยเป็นเป็นเป็นหมาที่ระแวงหน่อย นะแต่ว่ากับคนอื่นก็ไม่ได้เหมือนกันนะคนอื่นนี่เหมือนถ้าไม่คุ้นหน้าหรือว่าไม่ไม่เคยได้ให้อาหารเขาแบบนี้เจ้าขาวนี่โดนไปเจ็ดคนแล้วนะนะครับก็งับไปเจ็ดคนนะ เจ็ดคนก็ มีเสียตังค์บ้างนะมีค่าฉีดยาบ้างบางคนก็ไม่ว่าอะไรนะครับ เจ้าขาวนี่ร้าย แต่อ้วนนี่ก็ ร้ายเหมือนกันอืม ทั้งหมาเขา ยิ่งเป็นตัวเล็กๆนี่ชอบเลยนี่ตัวนี้นี่ นี่ บ้านใครก็ไม่สนใจนะจะเยอะแค่ไหนผมไม่สนใจครับผมจะวิ่งเข้าอย่างเดียว เนี่ยก็กลัวอันตรายเลยเนี่ย <laughs> เจ้าอ้วน ก็เดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลมา สองพัน กว่ากิโลเมื่อก่อนก็ อยู่ทำงานปฏิบัติงานด้วยกันนะมันก็มีความผูกพันใช่ไหมล่ะนะครับมันก็เดินทางมากับ นะอ่ารถตู้ รถตู้ขนส่งใช่ไหมอ้วน ใช่ไหม <laughs> สองวันนะสองพันกิโลสองวันสองคืน ก็กว่าจะมาถึงบ้านก็ ลำบากหน่อยนะแต่ว่าก็มาถึงนะแล้วก็มาใช้ชีวิตอยู่บ้านกับเจ้าอ้วน ก็กะว่าจะหนีเสือป่าจระเข้นะนะก็กะว่า เราทำงานเกี่ยวกับ สามจังหวัดชายแดนภาคใต้เหมือนเหมือนว่า มันมีไอการก่อเหตุก่อ สถานการณ์ความแรง โจรใต้ นะครับเรื่องราวต่างๆที่มันเกิดขึ้นบางที มันก็เหมือนว่าเราจะพ้นนะนะมาอยู่บ้านนะกับอ้วนกับขาวแบบนี้มันไม่พ้น นะครับมีเสือป่าจระเข้นะก็มาเจอสถานการณ์ของเขมรพอดีเลย นะ ก็เป็นปัญหาชายแดนยิ่งเจ้าขาวมาหาอีกในช่วงที่เขาปะทะกันอีก ไม่รู้จะตามที่ไหนนะในวันที่ เกิดเหตุ ก็อยู่ทุ่งนานะครับทุ่งนาที่เช่าอยู่เถียงนาตรงนั้นน่ะรอเจ้าขาวอยู่นั้นเขาลบกัน ห้าวันหกวันน่ะ ผมก็ไม่ไปไหนนะ ผมจะอยู่ตรงเถียงนาตรงนั้นผมจะไม่ไปไหนจนกว่า เจ้าขาวจะมานะก็กว่าจะเห็นก็โอ้หลายวันอยู่หกวันวันที่หกเจ้าขาวมา เขาน่าจะตกใจเสียงปืนหรือว่ามีเงื่อนงำอะไรสักอย่างนะครับ มันอ่านไม่ค่อยเห็นนะนะผมสายตาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อะไรนะ สถานการณ์ชายแดนเป็นยังไงบ้าง ชายแดนนะตอนนี้ มันมันเป็นแบบเหมือนมันจะเงียบนะมันจะเงียบแต่ว่าเราจะไว้ใจไม่ได้นะเพราะว่าสถานการณ์ วันนี้นะณปัจจุบันนี้ก็มีเรื่องราวการขึ้นมาของทหารเขมรนะครับขึ้นมาตรงสามเหลี่ยมมรกตแล้วก็ขึ้นมาเนินห้าร้อยนะครับเนินห้าร้อยก็เหมือนว่าอยู่แบบ แผ่นดินของเราแล้วนะแผ่นดินของเราก็ มีทหารเขมรขึ้นมาวันนี้ก็มีการกระทบกระทั่งกันในในคำพูดและก็วาจา นะครับก็เท่านั้นไม่ไม่ได้ก่อ เหตุ เหมือนเราจะผลักดันนะเหมือนทหารพี่ทหารไม่ว่าจะเป็นทหารพรานทหารเขียวที่เขาปฏิบัติการแนวหน้าเขาก็พยายามผลักดัน นะครับผลักดันผู้ที่ลุกล้ำเข้ามานะครับเป็นทหารเขมรวันนี้ขึ้นมาหลายนายนะ วันนี้ขึ้นมาลุกล้ำเขตเนินห้าร้อยตรงเนินห้าร้อยตรงที่ผมเคยไปให้อาหารหมาตรงนั้นเป็น อนุสาวรีย์นะจ่าสิบเอก สมชายแก้วประดิษฐ์ นะครับที่ที่ตั้ง อยู่บนเนินห้าร้อยตรงนั้นแล้วก็เขาลุกล้ำมาน่าจะเป็นช่องทางธรรมชาติ หลายสิบนายนะเขาขึ้นมาวันนี้แต่ว่าเราก็ลาดตระเวนไปเจอพอดีนะไปเจอพอดีแล้วก็ มีการ พูดนะกระทบกระทั่งกันด้านคำพูดวาจาแล้วก็ให้เขากลับไปเพราะว่ามันเป็นแผ่นดินของเราอะ เขมรมันขึ้นมาเนี่ยคือมัน มันแบบ ไม่ว่าจะเมื่อก่อนไม่ว่าจะตอนนี้หรือว่าตอนไหนนะคือมันจะพยายามลุกล้ำเข้ามาในเขตตรงสามเหลี่ยมมรกตนี่ประจำเลยนะ เอ็ม โอ ยู ที่ว่ามันเป็นสันปันน้ำหรือว่าเขตที่ว่าอ่าพื้นที่พิพาท หรือว่าเขตปลอดทหารนะ มันข้ามมาลุกล้ำเป็นพันครั้งเลยนะ ถ้าเอาจริงๆถ้าจะพูดว่าพันครั้งนะมันก็ว่าได้นะเขมรมันไม่ได้สนใจว่า คุณจะตั้งกฎสากลขึ้นมามันไม่ได้สนใจจุดนั้นมันสนใจแค่ว่ามันยั่วยุไทยได้มากน้อยแค่ไหน นะปะทะกันครั้งแรกก็ตรงนั้นนะสามเหลี่ยมมรกตนะที่ปะทะกันครั้งแรก นะครับ วันนี้ก็ขึ้นมาอีกวันนี้ก็ขึ้นมาเป็น จำนวน เป็นสิบนะ เป็นสิบขึ้นมาแล้วก็มี พี่พี่ทหารนะที่เขาปฏิบัติปกป้องอธิปไตยอยู่ข้างบนนะเขาก็ได้ผลักดันออกไป ไล่ออกไปก็มีคลิปนะมีคลิปลงสื่อเยอะแยะมากมายนะครับเป็นการลุกล้ำของทหารกัมพูชา นะครับอีกครั้งหนึ่งนะเป็นการยั่วยุหรือว่าข้ามเขตดินแดนเหมือน อ่า ไม่ได้นะถ้าถ้าถ้าเป็นประเทศอื่นนะถ้าเป็นประเทศอื่นถ้าข้ามมาแบบนั้นมันเป็นการแบบข้ามเข้ามาไกลเกินนะถ้าบอกว่าเนินห้าร้อยสามเหลี่ยมมรกตที่เขาข้ามเข้ามานะมาขุดบังเกอร์คูเลตสร้างอ่าสิ่งที่มัน ไอเป็นเป็นแบบ แนวกันชนของเขาอ่ะนะเป็นฐานย่อยๆอ่ะนะ มันไม่ได้นะตามจริง นะแต่ถ้าเกิดว่า เหมือนประเทศอื่นที่เขาแบบยังมีข้อพิพาทแผ่นดินแบบนี้ไม่ได้ นะครับเขาจะใช้ไอ้รูปแบบในการผลักดันแบบ นะรุนแรงนะครับแต่ว่าเราก็ต้องเจรจาเพราะว่าเราก็ต้องรับคำสั่ง นะครับเพราะว่าเปลี่ยน ผู้บริหารบ่อยเหลือเกินนะก็ในรอบนี้ก็ กี่ครั้งอ่ะ หนึ่งสองสามสามครั้ง นะครับ นะก็ยังไม่ลงตัวลงรอยแล้วก็ไอ้เรื่องไอ้กระเป๋าตรงกระเป๋าตังค์เหมือนกันนะครับ ผมนี่ตื่นขึ้นมาตั้งแต่ ดึกๆนะผมก็ทำตั้งแต่ดึกๆนะทีนี้ ทำแล้วมันดีดออกดีดออกเหมือนกันนะดีดออก พอดีดออกแล้วก็มันก็ เหมือนว่าคนเรามันเข้าบ่อยๆมันก็ดีดออกให้ใส่อย่างนั้นนะนะใส่ไปสิบล้อยี่สิบล้อก็ไม่ได้อยู่ดี นะครับมันอะไรจะยุ่งยากขนาดนั้นนะก็เลยทำไม่ทันนะครับทำไม่ทัน ไปไปมาๆก็เต็ม <laughs> นะก็ไม่ได้ทำนะ ก็ทำอ่าเหมือน ทำเสร็จนะโหลดแอปเสร็จแล้วทีนี้ไปลืมลืมกดไอ้รับสิทธิ์ไอ้ที่ว่าไอ้คนละครึ่งอะไรอีกมันก็ไม่ทันอีกนะครับหลายคนนะที่ไม่ทำนะ แล้วก็ เหมือนครอบครัวของผมอ่ะนะพ่อแม่ไม่ได้ทำสักคนไม่ทันทำไม่ได้ นะครับมันเป็นอ่าการแบบ เรากด ช้าด้วยนะบางทีมันก็เป็นการยุ่งยากผมว่านะครับยุ่งยาก นะก็รอเฟสสองเฟสสามแล้วแต่ นะครับ คนที่ไม่ได้ก็มีเยอะประชาชนอยู่ในพื้นที่ที่เขาเล่นโทรศัพท์ไม่เป็นหรือว่าไอ้ใช้โทรศัพท์แบบล้าสมัยหรือว่าสัญญาณไม่ค่อยมีนะครับก็มีเยอะนะคนที่ทำได้ก็ดีไปนะครับคนที่เขาอยู่ในที่สัญญาณที่มันชัดเจนนะหรือว่ามีคอมอะไรต่างๆที่เขาทำ นะแต่ว่าประชาชนบ้านๆแบบ แถวหมู่บ้านผมนี่ตรงนี้นี่คือ ทรูมูฟไม่มีสัญญาณ ดีแท็กไม่มีสัญญาณ ไม่มีสัญญาณทั้งๆที่ห่างจากตัวอำเภอแค่สองกิโลเอง สัญญาณมันน่าจะมีเพราะว่าเสามันก็ตั้งสง่า ทั้งสามสัญญาณไม่มีนะอันนี้ คือแบบ มีอยู่ขีดเดียวขีดเดียวหายเป็นตัว H แบบนี้ตัว G ก็มีนะบางทีก็มันเบื่อ สมัครเน็ตสมัครเสียตังค์เฉยๆบางเดือนจนแบบ เราแบบมันทำอะไรไม่ได้นะ นะไอ้ที่สมัครรายเดือนเหมือนเราสมัครเราก็เหมือนออกจากตรงนี้ถ้าจะโหลดคลิปอ่ะผมจะโหลดคลิปเมื่อก่อนนู่น ต้องขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปนะครับถึงจะโหลดได้สัญญาณถึงจะมีแต่ถ้าเกิดว่าจะโหลดตรงนี้นี่ ผมเรียกเลยห้าชั่วโมงก็ไม่จบนะคลิปแค่สิบยี่สิบนาที ห้าชั่วโมงก็ไม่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 สามารถโหลดได้ นะครับหลายๆคนบอกว่าไอ้เฮ้ยคลิปมาดึกจังในช่วงนั้นน่ะ ทำไมคลิปมาช้าจัง เหมือนผมตั้งโหลดอะอัปโหลดประมาณอ่าสองทุ่มสามทุ่มแบบนี้ มันจะไปเสร็จอยู่ประมาณตีสองถึงตีสาม นะ ที่ผมจะไปเสร็จอยู่ตรงนู้นเพราะว่าสัญญาณหายมันก็ตัดนะมันตัดบางที ได้หกสิบเก้า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แบบนี้มันจะโหลดอัปโหลดเสร็จ ทีนี้สัญญาณหายปุ๊บมันจะกลับมาเริ่มใหม่นะครับบางทีเก้าสิบเก้าแบบนี้สัญญาณหายปุ๊บกลับมาเริ่มใหม่ นะครับมันก็เลยช้าอ่ะก็ห่างจากตัวอำเภอแค่สองกิโลเองสัญญาณ ทุกอย่างนะครับเป็นศูนย์เลยแต่นี่นี่นะถ้าเกิดว่า เราไม่ได้ใช้ Wi-Fi นะก็แม่ก็เพิ่งติด Wi-Fi เมื่อเดือนก่อนนี่เองนะก็เลยแบบไลฟ์ได้แล้วก็ ไอ สามารถอัปโหลดคลิปได้นะครับ นะตามจริงคือเรียบร้อยนะบางทีก็ไม่ได้ลงไม่ได้ทำเพราะอะไรเพราะว่าสัญญาณนะมันมันมันน่าเบื่อสัญญาณเราก็สมัครแบบ เยอะอยู่นะนะสมัครแต่ละเดือนนี่รายเดือน ทั้ง ทรูมูฟทั้งวันดูคอแบบนี้นะแต่ว่ามันเล่นไม่ได้ก็น่าเบื่อโทรไป ก็เหมือน นะ ยังไงอ่ะถ้าเราออกไปข้างนอกมันก็เล่นได้แต่ผมก็ไม่เข้าใจว่าหมู่บ้านตรงนี้เล็กๆเองห่างจากอำเภอสองกิโลเล่นไม่ได้ นะครับพื้นที่มันก็ไม่ได้ไกลนะครับ นะบางทีก็เหมือนว่าเรา โทรไปปรึกษาไอ้ นะคนที่เขารับผิดชอบไอ้เกี่ยวกับสัญญาณแบบนี้เขาก็บอกว่าจะทำให้เดี๋ยวทำให้ นะก็หายนะครับเหมือนเดิมนะ ไม่รู้ว่าอาจจะบังต้นไม้หรือเปล่าไม่ได้เกี่ยวนะขนาดผมอยู่ภูเขา ขึ้นป่าภูเขาไปหาของป่าของอะไรอ่ะ อยู่กลางภูเขาขนาดว่ามีต้นไม้มันก็ยังมีสัญญาณใช่ไหมล่ะ นะครับแต่นี่คือตรงนี้ไม่มีนะครับไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะจนได้ติด Wi-Fi สงสัย <laughs> ระบบสงสัยอยากจะให้ติด Wi-Fi มันถึงจะใช้ได้นะครับ นะ มันก็เป็นแบบนี้แหละนะครับบางทีก็อยากจะให้ไอ้เกี่ยวกับ ผู้ที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับเครือข่าย นะครับมาแบบรับผิดชอบ เหมือนดึงสัญญาณมาให้หน่อยได้ไหมนะทางอากาศอะไรก็ได้ นะครับมันจะได้ไอ้อัปโหลดได้นะครับ อะไรนะ โอ้อ่านไม่เห็นเลยผมไม่เห็นเลย ทีนี้ผมไลฟ์นี่คือเป็นสัญญาณ Wi-Fi นะติด Wi-Fi ติด Wi-Fi ถึงไลฟ์ได้นะครับถึงเล่นโทรศัพท์ได้เมื่อก่อนนี้จะเล่นไม่ได้ใครโทรมาบางทีก็ติดบ้างไม่ติดบ้างคุยรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างนั่นแหละที่ผมไม่อยากจะเล่นโทรศัพท์ ไม่อยากจะอัปโหลดคลิปบางทีคลิปเราไปถ่ายมาแบบนี้เราไปถ่ายมาตัดต่อเรียบร้อยพร้อมที่จะอัปโหลดแบบนี้ไม่ไปนะครับหมุนอยู่แบบนั้นน่ะ ทั้งคืนบางทีก็ได้ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ แบบนี้นะ สิบเปอร์เซ็นต์ มันก็เป็นอะไรที่งุนหงิดเหมือนกันบางทีก็ปล่อยเฉยๆไม่อัปโหลดดีกว่านะครับบางทีมันเป็นเกี่ยวกับ ดี แท็ก วันดูคอทูมูกนี่ตรงนี้นี่ แทบจะ แบบ ใช้การแบบลำบากนะก็มีอยู่ขีดเดียว แต่เป็น สี่จี บางทีก็ สามจี บางทีก็ตัว H บางทีก็ตัว E นะแล้วแต่เวลาของเขา นะครับยิ่งถ้าเป็นกลางคืนนี่ดึกๆแทนที่มันจะ เต็มเปี้ยใช่ไหม ดึกๆนี่เรียบร้อยเลยนะครับหมอกลงหมอกลงก็ปึ๊บเลยไปเลย นะ ผมน่าเบื่อแบบนี้เลยนะบางทีก็เป็นสัญญาณหลอกเคยเห็นสัญญาณหลอกไหม ห้าจี เต็มสี่ขีดเต็มหมดเลย แต่ไม่สามารถเล่นอะไรได้นะครับไม่ใช่เน็ตหมดนะ บางทีเน็ตเพิ่งสมัครใหม่นะสมัครแบบ อ่าสิบเมกะไบต์ด้วยซ้ำนะสิบเมกะไบต์คือไม่จำกัด เล่นไม่ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นสัญญาณหลอกนะครับบางทีเราสมัครไปก็เสียตังค์นะครับ มันก็จะเป็นแบบนั้นถึงว่าอัปโหลดคลิปก็ลำบาก นะวันนะใช่ไหม อืม วันนี้ไปไหนไปด้วยเลย ลูกชายล่า ก็วิ่งอ่า คล้ายๆหลบเสียงปืนเมื่อก่อนนี่ก็ช่วงเขาปะทะกันใหม่ๆเนี่ยก็เจ้าขาวหายไปนะเจ้าขาวหายไปผมก็ว่า มันไม่รู้มันรู้สึกว่า มันหายไปแบบมีเงื่อนงำนะผมก็เลยแบบไม่ได้แบบอยากจะไปไหน ก็เลยรอเขาอยู่เถียงนาก็ไม่ไปไหนนะครับลูกกระสุนก็บุ้มบั้มบุ้มบั้มลอยข้ามหัวถ้าถามว่ากลัวไหมก็ไม่ได้กลัวนะครับไม่ได้กลัวไม่ได้ เกรงอะไรนะเพราะว่ามันชินแล้วนะชินแล้วเกี่ยวกับสถานการณ์ต่างๆ ผมชินตั้งแต่อยู่ตามจังหวัดชายแดนภาคใต้ นะครับเกี่ยวกับโจรใต้ได้ปะทะกันกับโจรใต้นี่ก็เกิดความเคยชิน นะครับบางทีนี่ เนี่ยสถานการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นผมไม่รู้หรอกว่ามันจะเกิดขึ้นหรือเปล่าหลายคนก็ถามผมหลายคนนะว่าชายแดนมันจะมีปัญหาเกิดขึ้นหรือเปล่านะจะมีการปะทะกันอีกไหม มันก็ไม่สามารถบอกได้นะครับว่าจะปะทะหรือว่าจะ เป็นยังไงเพราะว่า มันก็มีทหารทั้งสองฝ่ายนะครับโดยเฉพาะกัมพูชาเนี่ยไม่ใช่ว่าเขาถอนไออาวุธ ที่ที่แบบเขาแบบอาวุธหนักๆพวก บี เอ็ม พวกไอ้นะปืนคออะไรเขาไม่ได้ถอนนะ เขาก็อยู่ในป่าเนี่ยนะเขาก็รอเหมือนกันนะรอเราเราก็รอเขาให้เขาแบบนะทำแบบ เหมือนลุกล้ำเข้ามาแล้วก็มา ใช้เกี่ยวกับ อาวุธ หนักๆอ่ะนะเราก็รอแบบนั้นนะเพราะว่าถ้าเขาทำเราก็อยู่นิ่งเฉยไม่ได้ใช่ไหมล่ะทหารไทยไม่ใช่ว่าจะเป็นแบบ รับอย่างเดียวก็ไม่ใช่นะครับเขาพร้อมอยู่ตลอดเวลา นะผมเชื่อแบบนั้นนะครับนะทหารไทยเป็นเป็นเป็นอ่าผู้ที่อยู่ในกฎระเบียบนะมีคำสั่งถึงจะได้ทำถ้าเกิดว่าเขาไม่ยิงก่อนเราก็ไม่สามารถอยากจะทำเพราะว่าถ้าเราทำไปเนี่ย ไม่รอดแน่นอนนะเพราะว่าศักยภาพของเรามันเหนือกว่าเขาประมาณโอ้เป็นสิบสิบเท่าอ่ะนะของอ่าเขมรนะทีนี้เขาไม่มีอะไรหรอกคือ เป็นการที่แบบ มันหลายอย่างนะถ้าจะพูดเรื่องปัญหาชายแดนนะมันก็หลายอย่างมันเกี่ยวกับผลประโยชน์ด้วยมันเกี่ยวกับการเมืองด้วยมันเกี่ยวกับโอ้ยหลายอย่างที่เป็นอะไรซับซ้อนนะบางทีเราพูดไปมันก็เหมือนว่า เราอ่า ถมลายแต่หน้าตัวเองนะครับมันก็ไม่อยากจะพูดมากนะครับเรื่องราวปัญหาชายแดนบางทีก็ผู้ที่เขาปกป้องนะครับอธิปไตยอยู่ข้างบนเขาก็เหนื่อยนะนะครับเขาเหนื่อย นะช่วงนี้ก็ ไอ้นอนกลางดินกินกลางทรายนะเอาฟ้าเป็นมุ้งเอายุงเป็นเพื่อนนะปฏิบัติการแนวหน้าก็มีพี่ทหารหลายหน่วยนะครับที่เขา คอยเฝ้าระวังนะบางทีนี่เราหลับนอนสบายสบาย จะไม่ได้หลับไม่ได้นอนนะ จริงๆนะครับเหมือนผมที่ว่าเออคอยดูสถานการณ์ต่างๆแบบฟังเสียงปืนอยู่ตลอดเวลามันชินนะสถานการณ์แบบนี้คือเราเคยเป็นทหารใช่ไหมล่ะผมเคยเป็นทหาร เคยปฏิบัติงานเคยได้ยินเสียงปืนเสียงระเบิดมันเป็นเกิดแบบ จิตใจอ่ะมันอยู่ที่ใจเราอ่ะเหมือนว่ามันจะตื่นตัวอยู่ตลอดเวลา นะครับเหมือนผมไปลาดตระเวนนี่ไปกับเพื่อนๆอยู่ภาคใต้เมื่อก่อน เราจะไปลาดตระเวนแบบ นอนนอนเฝ้าตรวจหรือว่าซุ่มหรือว่าคอยตั้งด่าน pop-up เวลากลางคืนกลางวันแล้วแต่ห้วงเวลา ผมไป กลางวันนี้เราจะทำงานทำงานพักไปบ้างแต่ว่ากลางคืนนี่ มันก็เป็นเวลาพักใช่ไหมครับมีเพื่อนมาเข้าเวรแบบนี้ คือมีเพื่อนมาเข้าเวรนี่ เราแบบ ลุกขึ้นมากลางดึก ถ้าเกิดว่าเรากำลังจะนอนผมผมจะชอบลุกขึ้นมาแล้วก็ดูเพื่อนๆก่อน เหมือนดูปุ๊บนี่เดือนสว่างใช่ไหมล่ะ เห็นหมดเลยนะครับมันเป็นอะไรที่แบบ คือเวรเราก็รู้นะเวรเวรน่ะแต่เราก็ไม่มั่นใจเท่าไหร่ว่าเฮ้ยเขาจะหลับเวรอะไรหรือเปล่ามันก็พะวงใช่ไหมล่ะ มันมันมันเคยได้รับ ถึงเรื่องราวประสบการณ์มานะครับแล้วก็เรื่องราวเกี่ยวกับการก่อเหตุของฝ่ายตรงข้ามพื้นที่ข้างเคียงแบบนี้ เขาก่อเหตุโดยแบบคานเข้ามาคานเข้ามา จนจะมาถึงเปของพี่ๆทหารแล้วก็ใช้อาวุธ ในนั้นก็สูญเสียนะมีการสูญเสีย นะครับมันก็เป็นเคสที่เราแบบ จดจำอ่ะนะแล้วก็นำมาเป็นบทเรียนในการปฏิบัติงานของเราด้วยผมนี่กลางคืนนี่ ไม่ค่อยแบบหลับเต็มตื่น จะแบบตื่นตัวอยู่ตลอดเวลาแทบจะไม่ได้นอนเพราะเพราะว่า มันเคยอ่ะนะผมเคยถูกอ่าเลดฐานเมื่อตีหนึ่งครึ่ง ตีหนึ่งครึ่งมันก็เป็นเวลานอนแล้วใช่ไหมล่ะ ช่วงนั้นนะโจรใต้มักจะเข้าเลดฐานหรือว่ามักจะเข้าไอ้ก่อเหตุในช่วงดึกๆคนนอน นะหรือว่าเวรยามอาจจะหลับหรือว่าเวรยามอาจจะแบบง่วงนอนแบบนี้มันชอบจะมาเข้าในช่วงนั้นช่วงหลังเที่ยงคืนไปนี่อันตรายนะครับ เมื่อเราเฝ้าระวังหลังเที่ยงคืน มันก็มาก่อเหตุหัวรุ่งหัวเช้าหรือว่าตีห้าหกโมงเช้าแบบนี้เหมือนฐานตื่นขึ้นมาก็ต้องทำรปจประจำวันก็กวาดขยะ ฐานไหนที่อยู่ข้างถนนน่ะอันตรายนะครับเวรยามบางทีก็ยังจิบกาแฟปืนก็ยังไม่ได้สนใจอะไรบางทีก็หละหลวมนะ ก็มันก็ดูทุกวันน่ะทำไมมันถึงก่อเหตุได้มันดูนะครับมันดูว่าเฮ้ยเช้านี้ทำอะไรบ้างนะค่ำนี้ทำอะไรบ้างมันดูจน เข้าใจว่าทหารปฏิบัติยังไงบ้างมันถึงจะก่อเหตุ ถ้ามันไม่ชัดเจนมันก็ไม่ทำนะครับชัดเจนคือ อ่า เจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่เป็นเป็นเป็นอ่า รูปแบบแบบการอยู่โล่ง ที่โล่งแจ้งอยู่แล้วต้องเปิดเผยตัวอยู่แล้วเจ้าหน้าที่ มันชัดเจนอยู่แล้วว่าเป้าหมายมันชัดเจน แค่เขาดูนะให้แนวร่วมมาติดตามพฤติกรรมการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ไม่ว่าจะอยู่ในฐานไม่ว่าจะอยู่ในป่าลาดตระเวนตรงไหนก็ตามเชิงป่าภูเขามันจะดูนะ เลี้ยงวัวเลี้ยงแพะหรือว่าไล่เป็ดไล่อะไรตามทุ่งนาตามท้องทุ่งตามทางถนนเราเดินนะอย่าไปชะล่าใจนะร้านน้ำชงน้ำชาน่ะเวลาเราเดินไปลาดตระเวนน่ะมันดูหมดนะ นะครับ ไม่ใช่ว่าเออเราจะเดินแบบ เฮ้ยไม่มีอะไรไม่มีอะไรเราอยู่มาไม่มีอะไรนะครับเมื่อมันมีแล้วมันจะแก้ไม่ได้นะครับเอาไม่ทันนะครับอย่าบอกว่าเออต่อให้คุณฝึกกินหินกินอะไรมาก็ไม่สามารถที่จะป้องกันได้เมื่อเขากระทำนะครับรอวันที่ถูกกระทำแค่นั้นเอง นะก็มันจะดูทุกอย่าง จนแบบ เป้าหมายชัดนะรอโอกาสโอกาสมี ทางหนีไม่ต้องห่วงเขาเป็นคนในพื้นที่ นะครับเราอย่าไปบอกว่าเอ้ยหนีไปนี่เราสกัดตรงนั้นตรงนี้เราขึ้นด่านขึ้นป๊อปอัพทันทีขึ้นทุก ด่านขึ้นทุกชุดปฏิบัติการก็ไม่ทันนะครับถ้าไม่มันหนีได้มันหนีได้มันไม่ได้ไปตามถนนนะบางทีก็เข้าไปในหมู่บ้านก็หายไปแล้วนะรถมันก็ไปซ่อนในป่าจบ นะมีใครบอกบ้างต่างจังหวัดนี่ไม่มีใครบอกนะไม่เหมือนอ่าทางอ่าฝั่งภาคเหนือหรือว่าภาคอีสานหรือว่ากรุงเทพ โจรวิ่งเข้าไปนี่เราจะเป็นแบบ พลเมืองดีแถวคนบนบ้านเราใช่ไหมล่ะ นู่นไปนู่นแล้วใช่ไหมล่ะไอ้นั่นไปนู่นแล้ว นะเนี่ยคือบ้านเราแต่ภาคใต้ไม่ได้นะภาคใต้เขาไม่ยุ่งวิ่งไปนี่ถืออาวุธวิ่งเข้าไป ไม่รู้ไม่เห็นนะเขาจะไม่บอกนะครับมันเป็นอะไรที่เป็นแบบถ้าบอกว่าสามัคคีก็สามัคคีนะ นะเจ้าจะบอกว่าเขาสามัคคีแต่ว่านะมันก็เหมือนว่าแหละ อ่า ถ้าจะพูดไปมันก็เกี่ยวกับหลักทางศาสนาอะไรด้วยนะครับหรือว่าความเชื่อหรือว่าการปลูกฝังนะหรือว่าการ ได้รับ การถ่ายทอดนะเรื่องราวเกี่ยวกับแบบ การ ปลูกฝังให้เกียรติชังเจ้าหน้าที่รัฐนะครับรัฐไทยนี่แหละนะที่เขาบอกว่า สยามนะสยามก็เจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยที่ลงไปสามจังหวัดชายแดนภาคใต้แบบนี้เขาจะปลูกฝังตั้งแต่เด็กๆนะเด็กๆเหมือนเขาปลูกฝังให้เกียรติชังเจ้าหน้าที่รัฐ ว่าเอ้ยเขามาลุกรานแผ่นดินของเรานะแผ่นดินของเราคือรัฐปาตานี ประเทศปาตานีที่เขาแบบตั้งกลุ่มตั้งองค์กรขึ้นมาแล้วเขาก็จะเอา สถานการณ์ที่สลายการชุมนุมเมื่อครั้งปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก สิบเจ็ด ที่เป็น เกี่ยวกับสถานการณ์ตากใบอะไรนะนะมัธยิดคือเซอะไรต่างๆที่เอามาถ่ายทอดให้เด็กๆได้ดูได้ชมว่าเป็นแบบนี้นะเจ้าหน้าที่รัฐ ทำร้าย พี่น้องของเรามันจะเปิดให้ดูด้วยซ้ำ นะครับนะ เขาจะเอาเป็นแบบถ่ายทอดเป็นเป็นคลิปวิดีโอด้วย นะครับบางทีก็คลิปวิดีโอบางทีก็เป็นแบบอ่าเกี่ยวกับ ไอการแบบ เป็นแกนนำนะหรือว่าเป็น โอ้ยใครโทรมาเนี่ย